สวัสดีชาวสาวกมังกรแดง เอ็ม เอส ไอ ทุกท่านครับสำหรับวันนี้ผมมีหูฟังที่เป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับใครที่กำลังจะหา เอ็ม เอส ไอ Gaming Gear Set และอยากเริ่มต้นที่หูฟังในราคาที่ไม่ได้แพง แต่คุณภาพเสียงค่อนข้างดีมากพอสมควร ในตัวนี้ที่ผมได้ลองมาประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ย ผมบอกแล้วตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมาก มาดูกันครับสำหรับตัวนี้คือ เอ็ม เอส ไอ Gaming Gear Headset จี เอช สามสิบ และเป็นตัว วี ทู ครับ ถามว่าตัว วี ทู มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากตัวแรกไหม ผมบอกง่ายๆเลยว่า แทบจะไม่มีครับ ยกเว้นอยู่อย่างเดียวที่มีการเปลี่ยนแปลงคือเรื่องของโลโก้ เอ็ม เอส ไอ ที่ตรงครอบหู จากเมื่อก่อนที่จะเป็นสีแดงตัวนี้เป็นสีดำครับ ซึ่งผมคาดว่าได้รับ inspiration มาจากเมนบอร์ดซีรีส์ Unify ที่เป็นสีดำๆมืดๆนะครับเขาน่าจะเอาโลโก้จากนั้นมาใส่ นะครับ นี่คือการคาดการณ์ส่วนตัวผม แต่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ ต่อมา อุ้ย เกือบตกใจไม่ดีเลยมาดูที่ของ bundle ดีกว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อย่างแรก อ่ะ มันอยู่ตรงนี้ ผมถอดออกก่อนเลย มันคือ สาย Y นะครับ ผมไม่แกะออกจากกล่องนะ เพราะว่าผมแกะออกมาก่อนหน้านี้ละ ผมใช้มาสักเดือนหนึ่งละ ผมขออนุญาตไม่ไม่เอาเก็บใส่กล่องแล้วเปิดใหม่ไม่เอานะครับ ขี้เกียจ มันคือสาย Y สาย Y ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ถามว่าทำไมเขาต้องให้สาย Y มา หูฟังตัวนี้ใช้เป็น สามจุดห้า มิล หัวเดียวที่เป็นเสียบกับพวกที่เป็น combo jack หรือพวกโทรศัพท์ แต่สำหรับคอมพิวเตอร์บางเครื่องอย่างเช่นโน้ตบุ๊กผม ที่แยกหูฟังกับไมโครโฟนต้องใช้สาย Y ซึ่ง ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อสาย Y แล้ว เพราะว่าหูฟังรุ่นนี้เขาแถมมาให้ ผมถือว่าดี ผมถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะพอครบกับการใช้งาน เพราะผมเชื่อว่าบางคนโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์บางเครื่อง หรือใครจะไปต่อกับ sound card น่าต้องใช้ที่มันแยก สามจุดห้า มิลสองหัว ถ้าเป็นแบบปกติคือเขาจะไม่แถมมาให้เราก็ต้องไปวุ่นหาสายคุณภาพดีๆหน่อยมาใส่ แต่ตัวนี้เขาให้มาผมถือว่าโอเค และยาว สามสิบเซนติเมตรด้วย ผมถือว่าไม่ได้ยาวและไม่ได้สั้นมาก ถ้ารวมกับสายเดิมๆของมัน สายของหูฟังตรงนี้ยาว หนึ่งจุดห้า เมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน ไม่รวมสาย Y นะครับ รวมสาย Y อีก สามสิบ เซน รวมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน หนึ่งจุดแปด เมตร โอ้ผมถือว่ายาว ถือว่ายาวยาว ยาวพอเลยแหละ คงไม่มีใครใช้ยาวยาวกว่านี้แล้วมั้ง น่าจะนะ ถ้าจะยาวกว่านี้แนะนำไป wireless เถอะครับ เขาให้ไมโครโฟนมา ไมโครโฟนตัวนี้สามารถถอดออกจากหูฟังได้ แต่ไม่สามารถพับเก็บเหมือนกับหูฟังที่แบบอ่ะสมมติมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ไม่สามารถพับเก็บได้ แต่จะเป็นการถอดออกแทนนะครับ รวมถึงที่สายจะมีตัวที่เป็น inline controller สามารถปรับเสียงและเปิดปิดไมค์ผ่านตัวนี้ได้เลย ข้อดีของ inline controller อ่า ข้อดีของ inline controller แบบนี้ คือ หนึ่ง คุณไม่ต้องไปปรับเสียงที่ด้านข้างอยู่ ผมบอกเลยการปรับเสียงด้านข้างเป็นอะไรที่ผมรำคาญมากๆ เพราะว่ามันต้องแบบ เอ้ย อันนี้ขึ้นหรือลงวะ ถ้าไม่ได้เราก็ต้องมานั่งปรับ ผมไม่ได้ชอบแบบนั้น แต่ถ้ามีแบบนี้ อ่ะ ถ้าผมจะปรับเสียงก็คือเลื่อนอันนี้ขึ้น ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก จนกว่ามันจะถึงค่าค่าตันแล้วแบบเรานั่งไล่ลดว่า เอ้ย เราจะเอาเท่าไหร่ รวมถึงการเปิดปิดไมค์ ปกติการเปิดปิดไมค์เราจะต้องไปปิดใน Discord ไปปิดในโปรแกรมโทร โปรแกรมคุย Zoom หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่นี้คือสามารถเปิดสวิตช์ ไม่ใช่เปิดสวิตช์ครับ ดึงสวิตช์ขึ้น ตึ๊ก มันปิดไมค์ทันที ปิดเป็นการ mute mute ตัวนี้เลย ไม่ได้เป็นการ mute ในโปรแกรม เป็นการ mute ไมค์ตัวนี้ไปเลย เพราะฉะนั้น ถ้าคุณปิดตัวนี้ปุ๊บ ในโปรแกรมถึงมันจะไม่ขึ้นว่าคุณปิดไมค์ แต่ถ้าเกิดคุณพูดเขาก็ไม่ได้ยินคุณอยู่ดีนะครับ ต่อมาคือเรื่องของถุง อันนี้ผมสงสัยเหมือนกันตอนแรกๆว่าเขาให้มาทำไมวะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเอาทาบนะ เฮ้ย มันก็จะเต็มนะ มันจะเบียดด้วยซ้ำ แต่จริงๆแล้วหูฟังตัวนี้สามารถทำอย่างนี้ได้ครับ และทำอย่างนี้ได้ครับ มันพับเก็บได้ คุณเอาหูฟังนี้ทั้งก้อนเนี่ยใส่ถุงไปยัดสายเข้าไป เอาไมค์ใส่เข้าไป ถือไปเอาโน้ตบุ๊กใส่กระเป๋าออกไปข้างนอก คุณจะไปบ้านเพื่อนไปนั่งในร้านกาแฟไปนั่งไหนก็แล้วแต่ แล้วคุณจะหูฟังไป เอาไปได้เลย ผมว่าเหมาะนะ ผมว่าดีนะสำหรับใครที่อยากจะเอาออกไปข้างนอก หรือต้องการที่จะแบบโต๊ะเราแบบพื้นที่ไม่ได้เยอะไง ถ้าจะกางแบบนี้ มันก็ดูกินพื้นที่ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณพับ และเป็นแนวตั้งเก็บไว้ข้างๆ มันก็จะดูประหยัดพื้นที่โต๊ะคุณมากกว่านะครับ นี่คือเรื่องที่ผมคิดว่าเขาน่าจะคิดมาให้ แต่ผมมองว่าชอบนะ ส่วนตัวผม ผมชอบนะครับ เวลาเอาไปข้างนอกแล้วมันเก็บง่ายดี ใส่ถุงไปผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือหูฟัง บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ด้านในมันมีโทรศัพท์ มี power bank มีสายชาร์จ หรือแบบของเล็กน้อยหรือเปล่า เปิดมา เฮ้ย มันคือหูฟังว่ะ ก็ถือว่าแปลกไปไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มาดูกันที่ตัวนี้ดีกว่าหูฟัง ไม่ต้องไปสนใจของ bundle ละหมดละนะครับ มีสามอย่างที่เขามาให้สาย วาย ไมค์แล้วก็ตัวผ้า เอ้ย ถุงผ้านะครับ เป็นถุงผ้าโลโก้มังกรแดงสีแดงด้วย ต่อมา มาดูที่หูฟังกันดีกว่า โทนสีเป็นโทนสีดำครับ ตัดกับสีเทาอ่อนด้านข้างตรงนี้ ให้ความรู้สึกที่ดุ ให้ความรู้สึกที่เท่ ให้ความรู้สึกดำมืดๆดุดุผมมองว่าเป็นอะไรที่เกมเมอร์หลายๆคนอาจจะชอบนะครับ วัสดุภายนอกเป็นพลาสติกครับ เป็นพลาสติก ซึ่งไม่น่าจะเป็น เอ บี เอส มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ไม่น่าจะใช่ เอ บี เอส driver เป็น สี่สิบมิลลิเมตรครับ อ่า เป็นตัวอะไรนะ ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่ว่ามันเขียนในสเปคว่า สี่สิบมิลลิเมตร นีโอดิเมียม อะไรคือ นีโอดิเมียม เอ่ย ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลอีกทีนะครับ เพราะว่า ผมใช้มาหนึ่งเดือนเนี่ยไม่เคยดูสเปคเลย นะครับผมแค่ไปเปิดผ่านอ่านหน้าเว็บแล้วก็จดมา ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านีโอดิเมียมคืออะไรนะครับต่อมาคือ เรื่องของเมื่อกี้ถึงไหนนะผมถึงเรื่องของอ่า driver ใช่ไหม driver เป็น สี่สิบมิลลิเมตรและตัวที่ครอบหรือว่าสัมผัสกับหูเราเนี่ยเป็นโฟมและหุ้มด้วยหนัง พี ยู หุ้มด้วยหนัง พี ยู นะครับรวมถึงที่คาดหัวที่มันรองรับกับหัวเรา ก็เป็นโฟมและหุ้มด้วยหนัง พี ยู เช่นกันซึ่ง ในความรู้สึกในการเล่นเกมในหน้าที่เป็นทรงหน้าหน้าแบบผมนะครับไม่ใช่หน้าด้านนะเป็นหน้าทรงแบบทรงรีๆหน่อยทรงแคบๆผมบอกเลยว่า ความรู้สึกใส่แล้วสบายไหมสบายครับเนื่องจากหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่น้ำหนักเพียงแค่สองร้อยยี่สิบกรัมโดยประมาณสองร้อยยี่สิบเอ็ด สองร้อยยี่สิบสองตามที่เป็นเขาเขียนไว้ผมตีง่ายว่าสองเป็นสองร้อยยี่สิบกรัมแล้วกันสองขีดกว่า ผมมองว่าใส่แล้วสบายนะครับไม่ได้รู้สึกหนักไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันมันบิดหรือว่ามันมันเบียด ผมรู้สึกว่าใส่แล้วสบายนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถปรับความสูงนะครับของหูฟังได้เช่นกันลองไปปรับดูครับว่าคุณเหมาะสมกับความสูงระดับไหนนะครับแล้วแต่ชอบซึ่งในความรู้สึกจริงๆแล้วใส่สบายครับซึ่งที่ผมชอบกับหูฟังตัวนี้อย่างหนึ่งคือการแยกซ้ายขวาโดยการบอกไว้เลย ระหว่างที่ระหว่างโฟมกับตัว driver จะมีผ้าบางๆอยู่และจะมีการบอกว่าเป็น L หรือ R เป็นตัวอักษรสีขาวนะครับตามที่เห็นใน insert นี้ซึ่งถามว่าทำไมผมรู้สึกชอบเพราะว่าในบางจังหวะถ้าสมมุติว่าเรารีบ มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่ปุ๊บ ถ้าคุณใส่ผิดด้านและคุณใส่แบบนี้ โอเคอาจจะดูแบบไม่อาจจะคนอื่นอาจจะเห็นแล้วเอ้ยใส่ถูกใส่ผิดอาจจะไม่รู้แต่ การใส่ผิดด้านทำให้การรับรู้เสียงหรือว่าความรู้สึกในการ ได้ยินของเสียงเนี่ย มันคนละเรื่องกันเลย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้อ่านแล้วก็ให้ดูดีว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวาแล้วใส่ให้ถูกต้องนะครับเพราะไม่งั้นถ้าเกิดใส่ผิดด้าน การรับรู้เสียงการได้ยินมันคนละเรื่องกันเลยมันแบบจากดีๆจะกลายเป็นแย่หรือจะกลายเป็นไปเลยนะครับ มีอะไรอีก น่าจะไม่มีแล้วสำหรับภายนอกเดี๋ยวผมลอง test เรื่องของไมโครโฟนให้ดูแล้วกันว่าเสียงของมันที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมลองฟังแล้วชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู swap ไมค์กันครับ โอเคณตอนนี้เสียงที่คุณได้ยินอยู่เป็นเสียงจากไมโครโฟน เอ็ม เอส ไอ จี เอช สามสิบ ซึ่ง ในความรู้สึกผมที่เคยฟังแล้วตอนนี้ผมมอนิเตอร์เสียงตัวเองอยู่นะ เสียงของมันจะเน้นไปทางย่านแหลมสักเล็กน้อยนะครับมันค่อนข้างที่จะไปโทนแหลมสักหน่อย ซึ่ง ถ้าในการสื่อสารจริงๆอ่ะสมมติคุยกับเพื่อนคุยกับ คนที่เล่นเกมกับผมอยู่เอ้ยไปซ้ายเว้ยไปซ้ายซ้ายขวาขวาขวาเอ้ย test test เราดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไง test test หนึ่งสองสามสี่เอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายเอ้ยขวาขวาขวาเอ้ยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบบอกแล้วเป็นร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบไงแล้วร้อยยี่สิบเออตรงนั้นแหละ อันนี้คือเสียงแบบ ถ้าพูด ถ้าผมมีคีย์บอร์ดได้ล่ะผมหยิบคีย์บอร์ดแป๊บนึง คีย์บอร์ดผมเป็น Red Switch ถามว่าทำไมไม่ใช้ Blue Switch ผมตอบเลยว่า Blue Switch อยู่ในกล่องขี้เกียจเอาออกมานะครับ โอเค ถ้าผมเล่นเกมกับเพื่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยไปซ้ายเว้ย ซ้ายซ้าย ซ้ายไปซ้าย ไปซ้าย เอาเมาส์มาด้วยดีกว่า ครบเซตเลย ฮัลโหล ไปไปไปซ้ายเว้ย ซ้ายซ้ายซ้าย ขวาขวา ไปไปเดินเดินเดินขึ้นหน้าขึ้นหน้า boot camp boot camp ระวังหน้า boot camp ถ้าผมไม่ได้เล่นเกมล่ะ ผมนั่งคุยกับเพื่อนแล้วผมนั่งพิมพ์งาน เออ เป็นไงบ้างวะช่วงนี้ โควิดรอบสองอะนะ เออ เดี๋ยวก็น่าจะปิดกันแหละ ไม่เป็นไร กูดองซีรีส์ไว้เต็มแล้ว ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดกันไหมครับ ถ้าเป็นเมาส์ล่ะ ถ้าเป็นเรื่องของเสียงเมาส์ผมว่าไม่น่าจะได้ยินด้วยซ้ำนะครับ อาจได้ยินเล็กๆน้อยๆ แต่เสียงคีย์บอร์ดเนี่ยอาจจะได้ยินถ้าเกิดเป็น mechanical ถ้าเป็น blue switch เหรอ ขี้เกียจเอาออกมาแล้วครับ <laughs> เอาเป็นว่า blue switch เนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะได้ยินนะครับ ผมเชื่อว่าอาจจะได้ยิน ถ้าคุณเป็น blue switch ที่แบบกดดังๆ ถ้าคุณมีแรงกดดังๆหน่อยอ่ะอันนั้นอาจจะได้ยิน แต่ blue switch มันก็ได้ยินอยู่แล้วไหม โอเค นี่คือเรื่องของเสียงไมค์ น่าจะประมาณนี้แล้วกันผม test คร่าวๆ แล้วก็ test ไม่ยาวมากสำหรับไมค์หูฟังนะครับ เพราะว่า โอ้ นี่ก็ test สองนาทีนะ โอเค เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า อ่ะ โอเค กลับมาเป็น กลับมาเป็นไมค์ลาวาเลียผมละ ประมาณนี้นะครับสำหรับไมค์เรื่องของไมค์หูฟัง แล้วก็เดี๋ยวดูเรื่องของ feeling นะครับ ฟังผมอธิบายเรื่องของ feeling ในการใช้งานแล้วกัน หูฟังตัวนี้ถอดมายากจังวะ หูฟังตัวนี้เน้นความรู้สึกที่ฟังแล้วสบายนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ากระแทกแดกดันอะไรมากในการเล่นเกม ผมเล่นเกมกับเพื่อนเนี่ย ผมบอกเลยว่าทิศทางเสียงมาค่อนข้างที่จะชัดเจน เสียงย่านต่ำกำลังดี เน้นเสียงย่านกลางที่ชัดเจน คุณจะเปิดเสียงดังยังไง เสียงยังอยู่ในระดับที่ฟังแล้วชัดเจนนะครับ ผมปรับเนี่ยในใน Windows สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาหมุนที่ตรงนี้อีก สาม สาม ล็อก หนึ่ง สอง สาม สาม ล็อกนะครับ ความรู้สึกคือมันฟังแล้วสบาย ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกม ผมมองว่าหูฟังตัวนี้ได้ feeling ที่รู้สึกแบบสบายๆอ่ะ มันไม่ใช่หูฟัง gaming จ๋าที่แบบเสียงเบสตึ้มตั้มตึ้มตั้มกระแทกอะไรขนาดนั้น มันฟังรู้สึกเออสบายๆ เสียงปืนเสียงอะไรได้ยินอยู่ แต่ว่าเสียงแหลม ผมมองว่าอาจจะยังไม่ได้แหลมเท่าที่ควร แต่ในความรู้สึกแหลมของผมคือมันไม่ได้แหลมจนบาดหู และมันไม่ได้แหลมต่ำมากเกินไป ยังพอได้ยินในจังหวะที่มีเสียงแบบอ่าเช่นเล่นเกม พับ จี แล้วกันเนาะ พวกคาเก้าแปด เอ็ม สองสี่ เออไอเนี้ยยังพอได้ยินอยู่ ได้ยินมากอ่าพอได้ยินพอสมควรอยู่ แต่เรื่องของสเปคของหูฟังตัวนี้จริงๆแล้ว มันคือ ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์ ย่านนี้เป็นย่านระดับอารมณ์เหมือนมาตรฐานสำหรับหูฟังเรื่อง เอ่อ รุ่นเริ่มต้นนะครับ เป็นอารมณ์เหมือนมาตรฐานสำหรับหูฟังรุ่นเริ่มต้น ซึ่ง เป็น ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิร์ตซ์ที่ผมรู้สึกชอบนะครับ feeling สบายๆ ฟังเล่นเกมดูหนัง ค่อนข้างที่จะแทบจะ อ่า แทบจะครบเลยแหละ ผมมองว่าโอเคเลย แต่สำหรับใครที่เป็นเกมเมอร์จ๋าต้องการสิ่งที่เบสกระแทกหนักๆ หูฟังตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณในเรื่องนั้น แต่ใครต้องการหูฟังแล้วแบบ เออ ไปฟังฟังแบบสบายๆหน่อย เล่นเกมแล้วแบบรู้สึกแบบไม่ได้บาดหู ไม่รู้สึกว่าหูโดนทรมานอะไรมาก หูฟังตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ ผมพูดถึงราคาหน่อยละกัน ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หาซื้อได้แล้วนะครับ ร้านที่ผมเห็นมี เจ ไอ บี หรือ Shopee ที่เป็นของ เอ็ม เอส ไอ เอง หรือร้านค้าอื่นๆทั่วๆไปที่กำลังจะอาจจะมีวางขายในเร็วๆนี้ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามีร้านไหนบ้าง แต่ผมเห็นมี เจ ไอ บี ที่ อ่า ที่มีขายอยู่ IT City นะครับ แล้วก็ที่ผมเห็นอีกร้านหนึ่งก็คือ Shopee ของ เอ็ม เอส ไอ เองนะครับ รวมถึงร้านต่างๆใน Shopee ลองไปหาซื้อดูครับ แต่ถ้าคุณอยากลองจับหน้าร้าน ไปบอกหน้าร้านพี่ครับ ผมขอลองดูตัวนี้ได้ไหม ผมเชื่อว่าหน้าร้านอาจจะให้ หรือหน้าร้านอาจจะไม่ให้ ผมพูดไว้ก่อนเพราะว่าผมไม่สามารถบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ว่า เอ้ย หน้าร้านเขาให้หรือเปล่า หรือหน้าร้านเขาไม่ให้นะครับ ถ้าเกิดหน้าร้านเขา ถ้าผมบอกว่าเขาให้ แต่ถ้าเกิดไปหน้าร้านเขาบอกไม่ให้ เขาก็จะมาถามอีกว่าทำไมผมบอกว่าเขาให้นะครับ เอาเป็นว่า หูฟังเนี่ย ถ้าเรื่องของเสียงผมเชื่อว่าต้องไปฟังเอง สิบปากคนที่บอกคุณ สิบปากว่าไม่เท่าหูเราฟังเอง ลองไปฟังดูครับ หน้าร้านผมคิดว่าอาจจะให้ ตามนี้ผมไม่มีอะไรที่ต้องพูดมากกว่านี้ละ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับหูฟังตัวนี้ สอบถามมาได้ครับที่คอมเมนต์ หรือจะถามใน inbox Facebook Message ของ ComPlay ก็ได้ ถ้าผมว่าผมตอบให้ตลอด ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณทุกๆกลุ่มที่ผมแชร์ไป และปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ น่าจะมีอะไรที่ขยับเพิ่มเติมใน ComPlay มากขึ้น ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ